การบริหารทรัพยากรบุคคลโดยยึดหลักคุณธรรมเป็นนกลไกหนึ่งที่จะสามารถดูแลรักษาให้บุคลากรภายในองค์กรทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานให้กับองค์กรได้อย่างเต็มศักยภาพในมาตรา 24 ของพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2551 จึงได้กำหนดให้มีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมขึ้นมาคณะหนึ่งเรียกโดยย่อว่ากพค.มาทำหน้าที่ในการดูแลงานด้านการพิทักษ์ระบบคุณธรรมในระบบราชการพลเรือนโดยมีรายละเอียดวิธีการอุทธรณ์และการร้องทุกข์ดังนี้ การอุทธรณ์หมายถึงการร้องขอความเป็นธรรมในกรณีที่ถูกลงโทษทางวินัยหรือถูกให้ออกจากราชการเพื่อให้ผู้มีอำนาจพิจารณาซึ่งสำหรับข้าราชการพลเรือนก็คือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมหรือกพค.ที่จะทำหน้าที่พิจารณาทบทวนคำสั่งลงโทษหรือคำสั่งให้ออกของผู้บังคับบัญชาด้วยระบบไต่สวนผู้ที่ถูกสั่งลงโทษทางวินัยซึ่งมี5สถานคือภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนปลดออกหรือไล่ออกจากราชการและผู้ที่ถูกสั่งให้ออกจากราชการเช่นเจ็บป่วยจนไม่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างสม่ำเสมอขาดคุณสมบัติทั่วไปหรือมีลักษณะต้องห้ามเข้ารับราชการหรือไม่สามารถปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลเป็นต้นผู้นั้นมีสิทธิอุทธรณ์ต่อกพค.ได้ภายใน30วันนับแต่วันทราบหรือถือว่าทราบคำสั่งโดยผู้อุทธรณ์สามารถยื่นหนังสืออุทธรณ์ต่อพนักงานรับอุทธรณ์ที่สำนักงานกพ.หรือจะส่งหนังสืออุทธรณ์ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนก็ได้ ในกรณีที่ไม่สามารถยื่นอุทธรณ์เองได้ผู้มีสิทธิอุทธรณ์อาจมอบอำนาจให้ทายาททนายความหรือบุคคลอื่นมายื่นอุทธรณ์แทนก็ได้ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดสำหรับวิธีการอุทธรณ์ให้ทำเป็นหนังสือถึงประธานกพค.โดยให้มีสาระสำคัญประกอบด้วย ชื่อตำแหน่งสังกัดที่อยู่ของผู้อุทธรณ์คำสั่งที่เป็นเหตุแห่งการอุทธรณ์และวันที่รับทราบคำสั่งข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่ยกขึ้นเป็นข้อคัดค้านคำสั่งที่เป็นเหตุแห่งการอุทธรณ์คำขอของผู้อุทธรณ์และที่สำคัญต้องลงลายมือชื่อผู้อุทธรณ์เมื่อประธานกรรมการกพค.ได้มอบสำนวนให้องค์คณะพิจารณาวินิจฉัยแล้วกรรมการเจ้าของสำนวนจะต้องดำเนินการดังนี้ 1. แจ้งคู่กรณีในอุทธรณ์ให้ทำคำแก้อุทธรณ์ 2. กรรมการเจ้าของสำนวนต้องส่งสำเนาคำแก้อุทธรณ์พร้อมสำเนาพยานหลักฐานให้ผู้อุทธรณ์คัดค้านหรือยอมรับคำแก้อุทธรณ์ 3. กรรมการเจ้าของสำนวนต้องจัดส่งสำเนาคำคัดค้านคำแก้อุทธรณ์ให้คู่กรณีในอุทธรณ์ทำคำแก้อุทธรณ์เพิ่มเติมภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำคัดค้านดังกล่าวหลังจากนั้นก็จะมีคำสั่งกำหนดให้วันหนึ่งวันใดเป็นวันสิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริงและแจ้งกำหนดวันนั่งพิจารณาอุทธรณ์ครั้งแรกให้คู่กรณีทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 7 วันและเมื่อนั่งพิจารณาอุทธรณ์แล้วเสร็จองค์คณะจะประชุมเพื่อพิจารณามีคำวินิจฉัยแล้วเสนอกพค.พิจารณาต่อไป และเมื่อกพค.มีคำวินิจฉัยแล้วให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุดำเนินการให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยนั้นภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่กพค.มีคำวินิจฉัยหากผู้บังคับบัญชาไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยถือว่าเป็นการจงใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นกรณีผู้อุทธรณ์ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของกพค.แล้วผู้อุทธรณ์ยังสามารถฟ้องคดีต่อศาลปกครองสูงสุดได้ภายใน 90 วันนับตั้งแต่วันที่ทราบหรือถือว่าทราบคำวินิจฉัยของกพค.ส่วนกรณีการร้องทุกข์นั้นมาตรา 122 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2551 นั้นหมายถึงกรณีที่ข้าราชการพลเรือนสามัญมีความคับข้องใจอันเกิดจากการปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติของผู้บังคับบัญชาและเป็นกรณีที่ไม่อาจอุทธรณ์ได้โดยการปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติของผู้บังคับบัญชาจนเป็นเหตุให้เกิดความคับข้องใจจนเป็นเหตุแห่งการร้องทุกข์มีลักษณะดังนี้ 1. ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย 2. ไม่มอบหมายงานให้ปฏิบัติ 3. ประวิงเวลา 4. ไม่เป็นไปตามหรือขัดกับระบบคุณธรรม โดยวิธีการร้องทุกข์สามารถร้องทุกข์ด้วยตนเองหรือมอบหมายให้บุคคลอื่นร้องทุกข์แทนได้กรณีมีเหตุจำเป็นโดยทำเป็นหนังสือถึงประธานกพค.หนังสือร้องทุกข์ต้องมีสาระสำคัญดังนี้ชื่อตำแหน่งสังกัดที่อยู่ของผู้ร้องทุกข์การปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติที่เป็นเหตุแห่งการร้องทุกข์ข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่ผู้ร้องทุกข์เห็นว่าเป็นปัญหาของเรื่องร้องทุกข์คำขอของผู้ร้องทุกข์และลงลายมือชื่อของผู้ร้องทุกข์หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย โดยผู้มีสิทธิ์ร้องทุกข์ต้องเป็นผู้ถูกให้ออกจากราชการด้วยเหตุดังนี้ เพราะเจ็บป่วยจนไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ราชการของตนได้โดยสม่ำเสมอขาดคุณสมบัติทั่วไปตามมาตรา 36 ก วงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 2 หรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 36 ข วงเล็บ 1 วงเล็บ 3 หรือวงเล็บ 7 ไม่สามารถปฏิบัติราชการให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลในระดับที่เป็นที่พอใจของทางราชการหย่อนความสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่บกพร่องในหน้าที่หรือประพฤติตนไม่เหมาะกับตำแหน่งหน้าที่ราชการถูกสอบสวนว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงหรือมีมลทินหรือมัวหมองในกรณีที่ถูกสอบสวนถูกพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก โดยยื่นคำร้องทุกข์ให้ยื่นหนังสือร้องทุกข์ภายใน 30 วันนับแต่วันทราบหรือถือว่าทราบเหตุแห่งการร้องทุกข์ดังกล่าวซึ่งจะยื่นต่อพนักงานผู้รับคำร้องทุกข์หรือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนก็ได้ การร้องทุกข์ต่อกพค.ต้องเป็นกรณีเหตุเกิดจากหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมที่อยู่ในบังคับบัญชาหรือผู้รับผิดชอบการปฏิบัติราชการขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีหรือต่อรัฐมนตรีปลัดกระทรวงรัฐมนตรีเจ้าสังกัดหรือนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแต่ถ้าเหตุแห่งการร้องทุกข์เกิดจากผู้บังคับบัญชาให้ร้องทุกข์ต่อผู้บังคับบัญชาเหนือชั้นขึ้นไปตามลำดับ เมื่อมีคำสั่งรับคำร้องทุกข์ไว้พิจารณาแล้วให้กรรมการเจ้าของสำนวนมีคำสั่งให้คู่กรณีในการร้องทุกข์ทำคำแก้คำร้องทุกข์ภายใน 15 วันพร้อมกับส่งคำชี้แจงแก้คำร้องทุกข์และประเด็นที่กำหนดพร้อมกับพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาวินิจฉัยมาด้วยและเมื่อองค์คณะวินิจฉัยเห็นว่าข้อเท็จจริงที่ได้มาเพียงพอต่อการวินิจฉัยแล้วให้องค์คณะจัดประชุมพิจารณาวินิจฉัยแล้วเสนอกพค.เพื่อทราบต่อไปหากผู้ร้องทุกข์ไม่พอใจก็สามารถฟ้องคดีต่อศาลปกครองชั้นต้นได้ ด้วยกระบวนการพิจารณาเรื่องร้องทุกข์และร้องทุกข์ดังกล่าวย่อมจะทำให้ข้าราชการมีความมั่นใจได้ว่ากพค.จะเป็นนกลไกหนึ่งที่จะสร้างระบบคุณธรรมให้เกิดขึ้นในระบบข้าราชการพลเรือนสามัญและจะสามารถรักษาประโยชน์ของทางราชการรวมทั้งคุ้มครองรักษาความเป็นธรรมแก่ข้าราชการพลเรือนเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมบนพื้นฐานของความอิสระในการพิจารณาวินิจฉัยด้วยความเป็นธรรมได้อย่างแท้จริงกพค.ยุติธรรมเป็นธรรมรวดเร็วโทร 02 288 4971 02 288 4925 ถึง 50 www.ocsc.go.th